สวัสดีค่ะ นัดเองค่ะ วันนี้กลับมาพบกับนัดที่แคสเตอร์แห่งนี้นะคะ และท่อน้ำเลี้ยงหลักของนัดนั่นเองค่ะ ก็คือ Purina One ค่ะ และ <laughs> พรีเซนเตอร์หลักของร้านเรากับ Purina One นะคะ ท่านขุนของเรานั่นเองค่ะ หลังจาก หก เดือนที่ผ่านมานะคะ เราได้ทำคลิปท่านขุนประเดิมการกิน Purina One สูตรเลี้ยงในบ้านมานะคะ ซึ่งตอนนั้นเราค่อยๆผสมอาหารเก่ากับอาหารใหม่ให้ท่านขุนกิน และตอนนี้ผ่านไป หก เดือนนะคะ ท่านขุนก็กิน Purina One แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มเต็มที่มาแล้วค่ะ วันนี้เราจะมาทำคลิปให้เห็นความเปลี่ยนแปลงแบบชัดเจนในตัวท่านขุนกับการกิน Purina One แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ละคะ มาดูกันค่ะว่าจะมีความเปลี่ยนแปลงอะไรในตัวท่านขุนอีกบ้างค่ะ หลังจากที่ท่านขุนนะคะ ได้ทาน Purina One ไปครบ หก เดือนเต็มพอดีนะคะ ก็มีความเปลี่ยนแปลงใน หก สัญญาณสุขภาพดีที่เห็นได้ชัดเลยค่ะ เรามาเริ่มไล่กันเลยนะคะ ก็คือขนสวยตาใสอันนี้เห็นได้ชัดเลยนะคะ ลูบไปแล้วก็ไม่มีขนติดมาเลยนะคะ ช่วงนี้นะคะ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นช่วงเปลี่ยนฤดู เป็นช่วงรอยต่อของการผลัดขน แต่ว่าถ้าเทียบกับว่าในช่วงแมวผลัดขนท่านขุนนี่ถือว่าผ่าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ ตาใสสุขภาพดีนะคะ ตาไม่แฉะเลยค่ะ มีดวงตาที่กลมโตสุขใส แล้วก็ที่เห็นได้ชัดที่นัดปลาบปลื้มกับยี่ห้อนี้มากก็คือการขับถ่ายอึเป็นก้อน แล้วก็กลิ่นของมูลของน้องๆเนี่ยภายในบ้านแม้เราจะเลี้ยงแมวหลายตัวมาก แต่ว่ากลิ่นในห้องน้ำเนี่ยกลิ่นดีมากค่ะนอกจากนี้นะคะ กระดูกและข้อต่อของเขาก็ยังแข็งแรงค่ะ สามารถวิ่งเล่นกับเพื่อนได้ ตอนนี้ก็แอบไปหนีไปวิ่งเล่นกับเพื่อนแล้วนะคะ นอกจากกระดูกข้อต่อแล้ว กระดูกฟันยังแข็งแรงมากเลยค่ะ ไม่มีหินปูนเลย สามารถบดเคี้ยวอาหารเองได้ ไม่ต้องไปหาคุณหมอช่องปากอีกเลยค่ะ สูตรอาหารสำหรับท่านขุนนะคะ ก็คือสูตร Indoor Advantage ค่ะ หรือว่าสูตรแมวเลี้ยงในบ้านนะคะ ซึ่งก็คือสูตรนี้นั่นเองค่ะ ไม่ต้องตกใจนะคะ เพราะว่าตอนนี้ Purina One ของเรานะคะ เปลี่ยนแพ็กเกจใหม่ค่ะ โฉมใหม่นะคะ แต่ว่าเป็นสูตรเดิมข้างในยังเป็นสูตรเดิมทุกอย่างนะคะ แต่ว่าเปลี่ยนแพ็กเกจจิ้งให้ดูสดใสขึ้นกว่าเดิมนั่นเอง ก็อย่างที่บอกนะคะว่าท่านขุนเนี่ยเราต้องเสิร์ฟแยกแต่สำหรับแมวบ้านนี้นะคะ เราก็เทเพียวๆ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เข้าไปได้เลยนะคะ ก็คือเราให้กินจริงๆที่บ้านเรานะคะ ก็เด็กๆก็สามารถทานได้เลย โอ้โห
กินทั้งบ้านเลย
กินทั้งบ้าน อันนี้ก็คือไม่ได้จ้างนะจ๊ะ อ่ะ อ่ะ อือหือเขมือบเขมือบอันนี้เรียกเขมือบนะคะคนนี้เรียกเขมือบใจเย็นลูกเขาไม่แย่งอันนี้ก็เป็นแมวจรนะคะจากคลัสเตอร์สนามที่เราช่วยเหลือมาในช่วงโควิดแล้วเราก็ไปช่วยเหลือมาบางคนก็ทิ้งน้องจากพิษสภาพเศรษฐกิจบางคนก็เจ้าของเสียชีวิตอะไรอย่างนี้นะคะสังเกตค่ะน้อง อันนี้น้องไม่ได้อดอยากหรือหิวโหยใดๆนะคะน้องก็กินเพียวรีน่าวันกับพี่ๆที่ร้านนะคะอร่อยอร่อยแล้วกินทีต้องกินคำโต กินกินกินคุณดูสิคนอื่นเขากินหมดเลยทำไมคุณไม่กิน อ่ะมาจับจับเสิร์ฟแยกเสิร์ฟแยกจริงๆอ่ะอ่ะขึ้นตรงนี้อ่ะขึ้นตรงนี้ชามนี้ต้องพิเศษสำหรับท่านขุนค่ะก็คือสูตรเดิมโฉมใหม่นะคะแต่ว่าเทในชามแยกแล้วก็ต้องเสิร์ฟแยกเพราะว่าท่านขุนเขาพิเศษกว่าใครค่ะตามลักษณะนิสัยก็คือเย่อหยิ่งนิดหน่อยต้องแบบไม่กินปะปนกับบ่าวไพร่อะไรอย่างเงี้ยนะคะอ่ามาท่านขุนรับประทานอาหารเจ้าค่ะ ต้องกินสูง ความโดดเด่นของแมววิเชียรมาศนะคะจะน่ารักตั้งแต่แรกคลอดเลยค่ะตอนคลอดออกมานะคะเขาจะมีสีครีมค่ะ marking จะยังไม่ค่อยชัดจุด marking ของเขาในตัวเนี่ยจะค่อยๆเข้มขึ้นตามอายุค่ะยิ่งอายุมากขึ้นสี marking ก็จะเข้มขึ้นตามอายุขึ้นไปค่ะนอกจากอายุที่จะทำให้สี marking ของเขาเข้มขึ้นแล้วก็ยังมีเรื่องของอุณหภูมิค่ะสีของเขาก็จะมีเข้มขึ้นและจางลงตามอุณหภูมิความเย็นความร้อนของอากาศค่ะแล้วที่แมววิเชียรมาศมีในตาสีฟ้านะคะเพราะว่ายีนที่อยู่ในเม็ดสีตรง marking ของเขาอ่ะไปยับยั้งเม็ดสีบางชนิดในดวงตาของเขาค่ะทำให้ดวงตาของเขากลายเป็นดวงตาสีฟ้าหรือบางคนเรียกเขาว่าดวงตาเพชรค่ะปกติแมวที่ในตาสีฟ้านะคะหรือว่าแมวในตาที่จะแบบสีคนละข้างจากการวิจัยนะคะจะบอกว่าแมวตัวนั้นอาจจะหูไม่ค่อยดีจะเป็นหูหนวกหรือว่าจะได้ยินเสียงไม่ค่อยชัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าสำหรับวิเชียรมาศเนี่ยในตาสีฟ้าแต่ว่าหูชัดมากค่ะไม่เชื่อนะคะ คุณ ท่านคุณหูกระดิกค่ะหูกระดิกแต่ว่าเมินค่ะเย่อหยิ่งตามสายพันธุ์นะคะแล้วก็แมววิเชียรมาศนะคะไม่ว่าจะเอาไปผสมกับแมวสายพันธุ์ไหนนะคะลูกออกมาก็จะมี marking ค่ะเพราะฉะนั้นอาจจะต้อง recheck กันหน่อยนะคะถ้าอยากจะได้แมววิเชียรมาศมาเลี้ยงดูจริงๆระวังจะได้วิเชียรมั่วนะจ๊ะ เห็นไหมคะท่านขุนจริงๆค่ะกินแล้วก็ขึ้นไปนอนแล้วนะคะถึงแม้ว่าจะเป็นแมวตัวผู้ที่ทำหมันแล้วกินแล้วก็นอนตามสูตรของแมวที่เลี้ยงในบ้านเลยนะคะแต่ก็ไม่ได้ทำให้ท่านขุนดูอ้วนมากกว่าปกตินะคะเพราะว่าใน Purina One สูตรนี้นะคะ Indoor Advantage หรือแมวเลี้ยงในบ้านนะคะมีไขมันอยู่เพียงแค่ แปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เองค่ะช่วยคุมน้ำหนักนะคะเหมาะสำหรับแมวที่อยู่กับบ้านเฉยๆนั่งๆนอนๆค่ะเลี้ยงแมวเยอะนะคะก็ต้องใส่ใจดูแลพิถีพิถันเป็นพิเศษค่ะอาหารก็สำคัญมากนะคะยิ่งให้อาหารที่ดีก็จะทำให้ ยืดอายุของเขาไปได้เรื่อยๆค่ะ เขาจะได้อยู่กับเรานานๆนะคะ และที่สำคัญนะคะก็ต้องคอยหมั่นเปลี่ยนอาหารนะคะ ตามสูตรช่วงอายุวัยของเขา อย่างเช่น เจ้านี่นะคะ ยังเด็กอยู่เราก็เลือก Purina One นะคะ สูตรสีชมพูค่ะ เป็นสำหรับน้องแมวเด็กนะคะ แล้วก็ถ้าโตขึ้นมาแบบท่านขุนเราก็จะเปลี่ยนเป็นอาหารสูตรเลี้ยงในบ้านสำหรับแมวโตอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ละตัวก็จะมีแต่ละสูตรที่เหมาะสมสำหรับแต่ละตัวไป เพราะฉะนั้นเราต้องเลือกสูตรที่เหมาะสมสำหรับแต่ละตัวในบ้านของเราค่ะ ขอฝาก Purina One ไว้ด้วยนะคะ สามารถหาซื้อได้ทั้งในร้านค้าทั่วไปและออนไลน์ทุกช่องทางค่ะ หรือว่าที่แคสเตอร์ของเราก็มีจำหน่ายนะคะ ติดต่อกันเข้ามาได้เลยค่ะ ค่ะสำหรับท่านใดที่คิดจะจ้างงานท่านขุนนะคะ ฝากไว้ให้คิดนะคะว่าบังคับไม่ได้เลยนะคะ กินอิ่มนอนหลับขนสวยตาใสสุขภาพดี กล้ามเนื้อแข็งแรงนะคะ แล้วก็เป็นสภาพอย่างที่เห็นนะคะ บังคับอะไรไม่ได้เลยค่ะ ท่านเล่นอย่างที่ท่านอยากเล่นเท่านั้นนะคะ เลิกกองแล้วค่ะ